หนึ่งสองสามครับ ขออีกทีครับ โอเคหนึ่งสองสามดีครับอีกรูปหนึ่งโอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ผมแบบปิติพัฒน์ภูตระกูลรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะครับรู้สึกดีใจและตื่นเต้นแทนเราทุกคนจริงๆนะครับเพราะว่านี่คือแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ครับให้สมกับการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมหกรรมเรียกได้ว่า2มหกรรมเลยครับนั่นก็คือมหกรรมซีเกมส์นะฮะที่จะมีขึ้นนี่คือครั้งที่ 33 ครับและก็อีกหนึ่งมหกรรมนั่นก็คืออาเซียนพาราเกมนะครับในครั้งที่ 13 นั่นเองที่มีขึ้นในปีหน้าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับและต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกของประวัติศาสตร์เลยนะครับกับการร่วมเชียร์ที่ต้องใช้คำว่าเป็นการร่วมเชียร์ผ่านระบบ e-commerce ครับนี่คือครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันครับกับการที่มีมูลค่ารางวัลรวมสูงที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือ 35
เกมทุกครั้งนะครับก็หลายๆประเทศก็หวังจะเป็นเจ้าแต่จะมีเจ้าได้แค่คนเดียว
เจ้าเดียวเท่านั้น
นะเพราะฉะนั้นก็สำคัญมากนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่า ในวงการกีฬาเนี่ยครับซีเกมเนี่ยถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาที่เป็นนานาชาติที่อาจจะเล็กที่สุดแต่ว่ามีความหมายมากที่สุดเพราะว่าในอาเซียนนะครับเราก็จะทราบว่าทุกประเทศเนี่ยตั้งใจที่จะแข่งกันฝึกซ้อมกันมาเนี่ยเพื่อรอแข่งซีเกมนะครับและการเข้าร่วมโครงการเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะดูแล้วมันจะลุ้นมันสนุกมันตื่นเต้นขึ้นอีกจากกีฬาที่เราก็สนุกแล้วนะว่าเชียร์ใครแพ้ใครชนะเนี่ยแต่ถ้าเราเชียร์และทีมที่เราชนะได้ด้วยเนี่ยเราได้ลุ้นนะรางวัลอีกมันถือว่ามันเป็นการที่เพิ่มความสุขให้เรานะเพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนนะครับพี่น้องคนไทยทุกคนมาเชียร์นักกีฬาไทยกันนะครับแล้วก็โหลดเข้าไปในที่ Shopee นะครับซึ่งเป็นแอปที่ผมใช้เป็นประจำ
Four, three, two, one. เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับแคมเปญในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ There you have it, ladies and gentlemen. Cheer for the SEA Games, win big prizes worth 35 million นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ครับขอเสียงปรบมือด้วย สวัสดีครับและแน่นอนครับเหล่าดารานักแสดงก็พร้อมอยู่แล้วตรงนี้นะฮะขอเรียนเชิญครับคุณมาร์คภาคินครับขอเสียงปรบมือด้วย คุณโอมทิพากรเชิญครับมาร์คโอมครับมาพร้อมกับพี่นิกกี้ณฉัตรครับเชิญครับและพี่แจ็คเฉลิมพลด้วยเชิญครับ นี่มาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีฮะรับไมค์สักเล็กน้อยแน่นอนก่อนอื่นต้องพูดกับนักกีฬาก่อนเลยนะฮะพี่แจ็คฮะ
พี่กิฟต์ดูดีครับพี่
โอ้ขอบคุณมาก
หล่อด้วยตลกด้วยโอ้โห
ขอบคุณมากอังคุยพี่กิ๊ฟก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กิฟต์โหลดเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่กิฟต์ไปกินแล้ว
กดด้วย
ซื้อก่อนเลย
เป็นนักกีฬาด้วยกดด้วย
ใช่ค่ะ
สุดยอดเป็นไงบ้างครับพอได้ฟังแคมเปญแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็มันเป็นมิติใหม่แล้วก็ตอบโจทย์ของ
เนอะ
สถานการณ์ในปัจจุบัน
เนอะ
เด็กๆทุกคนก็น่าจะง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะจริงๆแต่ก่อนก็มีให้ลุ้นแต่วิธีการอาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะตอนนี้ก็เข้ากับยุคกับสมัย
อืม ครับ เยี่ยมเลย
แล้วก็เป็นคนชอบลุ้นอยู่แล้วด้วย
อ๋อฮะ
คือเหมือนแบบเราเชียร์อยู่แล้วทำให้เราจะได้ ส่งใจเชียร์ทุกกีฬามากยิ่งขึ้นด้วย
เนอะดีเลยครับแล้วก็ลุ้นกับตัวเราเองด้วยนะครับว่าจะได้รางวัลนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามอยากให้พี่กิ๊ฟเล่าให้ฟังถึงความประทับใจที่อยู่กับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดานะเดานะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อาจจะยังไม่ใช่ครับ
อ๋อเหมือนเป็นมีเล่นเกมโชว์บนเวที
จริงเหรอ อย่าบอกนะว่าพี่แจ็ค
ไม่น่าใช่ครับ มาในนาม Shopee กับเซนครับ แล้วไอ้แจ็คมันแต่งตัวเหมือนคนขับรถน้องเขามากเลย รอไปส่งน้องเขาครับ
อ๋อเหรอ
ปั๊มบัตรจับไว้ให้น้องเรียบร้อยแล้ว
อ๋อฟังเรียบร้อยแล้ว
ดูแลทั้งคือเป็นตัวแทนเฉยนะมาดูภาพรวมให้ครับ
คน แหมพี่นิกกี้ก็แซว
เต็นท์กับ Shopee ส่งมาครับ ครับผม
หยอกหยอกเดี๋ยวได้คุยกันแน่นอนจริงคือพี่มาร์ค
ครับผมใช่ครับ
นะฮะไหนเล่าให้ฟังหน่อยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ
ครับผมมาภาคินนะครับเมื่อก่อนที่มาเป็นนักแสดงเป็นนักกีฬาแบดมินตันครับ เล่นถึงเยาวชนทีมชาติครับแล้วเล่นอาชีพต่ออีก4 ปีครับ
สุดยอดปรบมือกับพี่มาร์คหน่อยฮะ
ยอด
โอ้โห เก่งมากอ่ะ
ครับ
เก่งมากแล้วเป็นไงกับการที่เป็นนักกีฬาในช่วงเวลานั้นได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
โอ้เยอะมากเลยนะนักกีฬาสอนให้เราเยอะมากในการแบบ
อืม
รู้แพ้รู้ชนะคือคนเราจะพูดเสมอว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือนักกีฬาเนี่ยหรือกีฬามันสอนจริงๆนะหรือเวลาเราไปทำงานอย่างอื่นความมีวินัยระเบียบการตรงต่อเวลาหรือ
อืม ครับ
การแบบทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะสอนเราเยอะมากเกี่ยวกับกีฬาเพราะว่าผมอยู่กับมันมา
ครับ ครับ
15 ปีจริงๆมันเกินการใช้ชีวิตของผมไปอีกครับกับกีฬา
เกินครึ่งชีวิตอีก
เกินครึ่งชีวิตดีครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากชอบคำนี้นะรู้แพ้รู้ชนะแต่ต้องถามคำนี้กับพี่กิฟต์เพราะพี่กิฟต์ไม่แน่ใจว่าคือทราบหรือเปล่าเพราะว่าแข่งซีเกมมา10 ครั้งได้เหรียญทอง10 ครั้งเลยฮะโอ้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ยอด
เมื่อกี้หยอกๆนะจริงรู้แพ้รู้ชนะอยู่แล้วแหละแต่ว่าเฮ้ยคือแบบ10 ครั้ง
ค่ะ
ทอง10เลย
10 ครั้งทอง10 ครั้ง
โอ้โห
ก็เป็นความภูมิใจอย่างที่บอกค่ะ
ทองขึ้นตัวนี้กะแบ่งขายบ้างไหม
คนละทอง
คนละเหรียญแต่นั้น ไม่ได้เป็นทองคำเป็นเหรียญทอง
ขอบคุณมากพี่แจ๊ค
ทองอันนั้นไม่ขายแต่จะรอรับทองอันนี้แหละ
ถูกต้องดีมากครับพี่
เฉียบมากนะฮะ
แต่พี่กิฟเก่งมากนะจริงๆการแบบเป็นแชมป์เหรียญทองอ่ะสิ่งที่ยากกว่าการเป็นแชมป์คือการรักษาแชมป์นะ และคือการรักษาได้10 สมัยนี่เป็นอะไรที่แบบมันยากมากยากมากจริง
สุดยอดแล้วมันคือนะ2 ปีครั้ง 20 ปีอ่ะ
ใช่ 20 ปีอ่ะไม่มีใครล้มได้สุดยอดมาก
สุดยอดมากๆจริงๆนะฮะฝั่งนู้นล่ะมีเชียร์อะไรทราบมาว่าเป็นคอบอลทั้งคู่เลย
คือจริงๆถ้าเกิดตั้งแต่เด็กแล้วก็คือดูกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
กีฬาที่ดูตลอดซีเกมเนี่ยคือบอล
อืม
อันนี้ต้องดูอยู่แล้วเพราะทุกครั้งยังไงไทยก็ต้องให้ได้อะใช่ไหมครับท่านผู้ว่า
นะครับ เออ ใช่ฮะ
ได้นะท่านนะนะบอลยังไงต้องได้นะท่านนะ นะครับรับรองครั้งนี้เตะไม่มีน้ำท่วมสนามนะ ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
โอเคนะครับบอลมีมวย
เออ
มวยยังไงต้องได้วอลเลย์บอลอะไรเงี้ย
เออ เออ
แบดมินตัน
เออ
นี่เทนนิส
อื
นี่
ม
ต้องได้หมดตะกร้อ
เออ
พี่แจ็ค
คือผมมาในนาม Shopee กับเซนเพราะว่าผมรู้สึกว่าโครงการของเขาเนี่ยอันนี้ผมมาชื่นชมนะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจคือคนต้องการสิ่งที่โชคดีครับพี่
เออ
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่า10 บาทเองครับผมคุณแค่ซื้อ10 บาทแล้วคุณมีสิทธิ์ลุ้นเนี่ย35 ล้านบาทพี่นี่มาชมด้วยตัวเองเลย
จริง นี่พี่แจ็คกำลังบอกว่าจะกดครั้งเดียวเองเหรอ
ผมกดเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าวันที่ตอนไลฟ์เนี่ยเราก็ไปร่วม ไปดูว่าเขา จัดยังไงแล้วก็ลุ้นว่าใคร
อืม
พี่ตั้งแต่เด็กเอาง่ายคือบ้านเราลำบากมาก่อนเวลามีกิจกรรมอะไรเงี้ยเราก็จะร่วมสนุกตลอดเพราะว่าเวลา
ได้
อ่า
ได้ชีวิตมันจะเปลี่ยนไง
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ผมนั่งมองอยู่ข้างหน้าผมจริงๆไม่ต้องรางวัลใหญ่ก็ได้พี่รางวัลอะไรก็ได้
อยากได้อะไรครับ
รางวัลเนี่ย
ผมอยากได้คุณจิ้มเลย
คุ้มแล้ว
คุณชี้มาคุณจะเอาอะไรผมคุยให้
ดีๆได้ไหม
ก็พี่เอก็บอกว่ามันไม่มีล็อก จะมาชี้ได้ไงพี่เอก็บอกมันโป่งไหม
สมมติ ไงสมมติ
สมมติ
อ๋อ
เออสมมติ
อะไรก็ได้เดี๋ยวนี้พี่รถ
เออ เออ
ทองนี่ได้หมดแล้วมาเถอะ
เออ อ่ะ
นาฬิกาอะไรก็ได้
จิ้มจิ้มกันคนละอย่างอ่ะสมมติ
เอางี้ล่ะ วันนี้ ขอ10,000จบเลย
ค่าตัวเท่านั้นแหละมาก็ค่าตัวเท่านั้นแหละ
ยอม
ยอม 10,000
ไม่เอารางวัลเลยเอาค่านมลูกก่อน
โอเคโอเค
แซวเล่นแซวคือต้องกดให้มันถูกต้องเพราะว่าเมื่อกี้ก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วคือเราลุ้นดีกว่าเพราะการลุ้นมันมีอะไรที่สนุกอยู่แล้ว
สมมติไงเออได้รู้ ครับ ใช่
ใช่ฮะคุณแบมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ดีชื่นชมเลยชื่นชม
นี่ 10,000วันนี้ก็ลุ้นด้วยนะ
ลุ้นไปเรื่อยเพราะว่าแต่ละอาทิตย์มันก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วได้รางวัลใหญ่ด้วยครับ
5 ล้านอ่ะ
เมื่อกี้นั่งคุยโอมแบบโหรางวัลที่หนึ่ง15 ล้าน คือมันล่อตาล่อใจมาก
จริง คนเดียวเท่านั้นนะ
คือแบบมันแบบตัวเลขมันใหญ่มากหนึ่งรางวัลแล้วผมรู้สึกว่าเราโตมากับประเทศไทยเนาะผมเป็นคนแบบชอบเสี่ยงดวงนะชอบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากวัดดวงมากับความเชื่อ
เออ ครับ อืม
คือไม่รู้หรอกซื้อหนึ่งรางวัล10 บาทอาจจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในดวงตัวเอง
อืมอืม อืม
ก็ซื้อเขาบอกว่าจะซื้อ10,000ต่ำๆ <laughs> พูดอย่างนี้เขาบอกว่า
เหรอ เออ เออ
10,000ซื้อแน่นอนเอาแน่นอน
ก็คือพันกดพันครั้งอ่ะใช่ไหม
พันครั้ง
ก็ต้องได้บ้างแหละครับพันครั้งอ่ะจริง
อะไรบ้าง
เนาะ
จริงๆเราต้องหวาน
1 2 3 4 5 6เนี่ยใครได้ฐาน6ไหม พวกเราเนี่ยเอาไหม เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ได้ไหม
เอาไงจะหารป่ะ
นั่งอยู่เงียบๆเฉยๆต้องหารด้วยเหรอ
จี้อยู่ดีส่งมาเออนั่นนี่ฮะเออ
หารเปล่ามีลูกกับหารด้วยป่ะ
ได้เดี๋ยวผมกดให้คุณ
โอ้นี่โชว์ได้อยากกดหรือยัง
โทรศัพท์กูยัง Shopee เลยสีเลย นี่นะ ไอ้มาร์คยันมาด้วยเนี่ยจัดเลยด้วยรางวัลเลยพี่
ลูกจบคนเดียวเลยนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เออโห
คุณซื้อไปเลยแล้วก็จัดเรียบร้อยเลย10 บาท
ก็กดแล้วพี่เมื่อกี้พี่กิ๊ฟก็กดนะครับ
กดแล้ว
กดให้พี่กิ๊ฟเรียบร้อยแล้วก็ซื้อแล้วก็โชว์แล้วก็ลุ้นตามที่คุณเอบอกและมีไลฟ์สดด้วยใช่ไหมพี่เอครับเห็นไหมล่ะเป๊ะเลย
โอเค ไลฟ์ด้วยใช่ เป๊ะเป๊ะจริงนะฮะอ้าว
เป๊ะเลย
ว่าไงมาร์ค
ไม่หมายถึงว่าจริงๆมันแบบถ้าเราจะกดผมรู้สึกว่าตั้งคุยกันที่ถ้าเราจะกดประเทศอะไรดีวะ
เออ
ยังไงแบบกดไทยดีกว่าเพราะว่าผมว่าเจ้าภาพเนี่ยเวลาคนในนักกีฬามาก่อนคนไทยเวลาเล่นในบ้านเล่นโคตรดีจริงๆนะแบบว่าเสียงพวกเราทุกคนที่แบบว่าเฮ้ย
เออ
ไม่ได้รู้สึกว่าไม่เชียร์ไม่เป็นไรหรอกจริงๆเสียงของเราหนึ่งคนน่ะเวลาเชียร์นักกีฬาเวลาอยู่ในสนามโคตรมีความหมายเลยนะ
อืม อืม
มันมีไฟหรือว่ามันมีแรงอะไรบางอย่างไม่รู้เหมือนแบบไฟไหม้เลย
ชวนนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราดูกีฬาเนี่ยสนุกอยู่แล้วให้กำลังใจนักกีฬาไทยทุกคนเนี่ยผมว่านักกีฬาไทยเนี่ยต้องการกำลังใจจากคนไทยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่หลังจากเรา ได้เชียร์แล้วก็กด10 บาทเท่านั้นเองนะครับย้ำนะครับ10 บาทนะครับผมก็คือเป็นอะไรที่เราได้ลุ้นต่ออีกนะครับมันเป็นอะไรที่สนุกสนานก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คครับพี่นิกกี้ฮะ
ครับก็อยากให้เชียร์นักกีฬานะครับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าซีเกมมา10 ปีแล้ว
อืม
แล้วครั้งนี้เนี่ยจัดที่บ้านเรายังไงก็ตามนะครับครั้งนี้เราต้องได้เป็นเจ้าซีเกม
อืม
เจ้าเหรียญทองไม่พอนะครับทองคำ15 ล้านก็ต้องอยู่ที่บ้านเรา
เออ
นะครับก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่มาร์คฮะ
ครับผมก็อยากให้ออกมาเชียร์นักกีฬาไทยเยอะๆเพราะว่าอย่าง ล่าสุดที่เราเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นเจ้าเหรียญทองด้วยคือปี 2007 คืออยากให้ประวัติศาสตร์เป็นเหมือนเดิมอยากให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็มีเขาเรียกว่ากิจกรรมดีๆแคมเปญดีๆแบบนี้ก็10 บาทเอง10 บาทเองโอนไปขำๆก็ได้แล้วก็ไปลุ้นเชียร์สนุกๆคุณอาจจะดวงดีวันนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ 15 ล้านตั้งตัวได้
อืม อืม เออ เออ ครับ
ครับผมอยากให้ออกมาเชียร์กันเยอะครับ
อ่าฝั่งนี้กด10,000
ไม่หนึ่งครับ
<laughs>
เหมือนที่พี่มาบอกอะครับว่าคนมันจะได้เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้หมดแต่ว่าสำหรับโอที่คุยกับพี่มาเมื่อกี้10
อืม
บาทเองเหมือน ทำไปแล้วก็เสมอตัวไม่ได้เสียอะไรเลยเราอาจจะรวยขึ้นมาก็ได้และที่สำคัญเรารู้สึกว่ามันเป็น
เออ เออ ครับ
สิ่งที่ทำให้ทุกคนในชาติเองไม่ใช่แค่ ดูอย่างเดียวเราสามารถมีส่วน
ของกิฟเองกิฟขอฝากทุกคนนะคะถ้ากด e-wallpaper นะคะเลือกไทยแลนด์นะคะเราต้องเลือกไทยแลนด์ค่ะเราต้องเชื่อมั่นในความเป็นไทยที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองในปีนี้นะคะแล้วก็ฝากทุกคนประชาสัมพันธ์ค่ะ นอกเหนือจากการที่จะเชียร์ นักกีฬาทีมชาติไทยกันแล้วนะคะก็ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการเป็นเจ้าภาพซีเกมในครั้งนี้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็นงานเรียกว่าแถลงนะครับเปิดตัวนะครับแคมเปญนะครับเชียร์เจ้าซีเกมรับโชคแจก 35 ล้านนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทางเซนส์นะครับได้ร่วมกับทาง Shopee นะครับแล้วก็ได้รับการอนุญาตจากทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับและการกีฬาแห่งประเทศไทย เรียกว่าจัดแคมเปญนี้เพื่อปลุกกระแสการเชียร์นะครับประเทศไทยให้เป็นเจ้าซีเกมนะครับเจ้าเหรียญทองครั้งนี้เพราะประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเองก็ต้องบอกว่าแคมเปญนี้อยากให้ทุกคนมาร่วมกันนะครับเพียงแค่ซื้อ e-wallpaper ใน Shopee นะครับเรียกว่า วอลเปเปอร์ละ 10 บาทเท่านั้นนะครับซื้อได้เรียกว่าตามอัธยาศัยเลยนะครับซื้อมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับและมาร่วมลุ้นนะครับรางวัลทั้งหมดรวมมูลค่าทั้งสิ้น 35 ล้านบาทครับ
เรียกว่า
ครับ
คุ้มแน่นอนกับการ
ก็ต้องบอกว่าคราวนี้เรามั่นใจว่าเราจะสร้างกระแสเชียร์เรียกว่ากีฬาซีเกมได้อย่างเรียกว่าเต็มที่แน่นอนใช่ไหมฮะท่านผู้ว่าฮะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณเซนส์และก็ Shopee นะครับที่ได้จัดทำโครงการที่ดีแบบนี้ในฐานะภาครัฐนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับในการที่จะร่วมงานกัน แล้วก็อยากให้พวกเรานะครับได้ดูกีฬาอย่างมีความสุข ตอนนี้นักกีฬาเราพร้อม 100% นะครับที่จะเปิดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 9 ธันวานี้นะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะ มาซื้อนะครับมาโหลดได้นะครับแล้วก็ร่วมชิงโชคไปด้วยกันได้ตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 3 พฤศจิกาไปจนถึงก่อนปิดการแข่งขันนะคือวันที่ 19 ธันวานะครับก็อยากให้เรามาให้กำลังใจนักกีฬามาร่วมเชียร์ชม แล้วก็ลุ้นทองไปด้วยกันนะครับ ครับก็ตั้งเป้าครับว่าเป็นเจ้าซีเกมนะครับก็คือนักกีฬาลุ้นเหรียญทองเราพวกเราก็คนชมนะลุ้นทองแท่งครับ
ครับ
ครับผมก็ จริงๆแล้วแคมเปญนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะเพราะว่าจริงคนไทยด้วยกันเนี่ยก็คือต้องเชียร์คนไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ลุ้นกีฬาแล้วก็ไปพร้อมๆกับลุ้นสิ่งที่เราเนี่ยไปซื้อนะครับผมก็คือ10 บาทนะครับในแอป Shopee นะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้โชคแหละแล้วเขาเนี่ยจัดได้ดีมากๆเพราะว่าจริงโชคเขาใหญ่ตรงที่ว่า35 ล้านบาทแต่คุณเนี่ยจ่ายแค่10 บาทก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆใครก็อยากได้โชคช่วงนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆครับผมขอบคุณครับ
ครับมันทำให้เราเชียร์มันเป็นแบบ2ต่อพี่
ครับ
เพราะว่าเราเชียร์นักกีฬาไทยเนี่ยเราก็มันอยู่แล้ว แล้วพอได้เชียร์เนี่ยซื้อเนี่ยไอตัว e-wallpaper เนี่ยมันยิ่งมันเข้าไปอีกเพราะแค่10 บาทเองนักกีฬาไทยชนะไม่พอเราได้บรรลุอีกว่าเราได้ทองไหมแจกทุกอาทิตย์อาทิตย์ละล้านรางวัลใหญ่สุด15 ล้านโอ้โหใช่ไหมจ้ามาร์ค
ใช่ครับผมคุ้มสุดๆ10 บาทเลย โอ้10 ใช่ครับ10 บาทแลกกับ15 ล้านไม่มีใครไม่อยากได้หรอกครับแต่ว่าผมว่าแกนหลักจริงๆแล้วอยากให้ ทาง Shopee กับเซนเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเชียร์คนไทยมากกว่าสนุกไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วก็ ยังไงเราก็เป็นเจ้าเหรียญทองเชื่อผมเถอะยังไงปี 2007 เนี่ยเราเหมือนเดิมแน่นอน ครับผม ส่งมาใหญ่เลยเอาต่อเลย
โอ้โหส่งมายากซะด้วย นั่นแหละครับผมรู้สึกว่า point หลักเหมือนที่พี่มาบอกเมื่อกี้มันคือการที่ คนในชาติแต่ละชาติเองอ่ะจะได้มาร่วม มือร่วมใจกันเชียร์เนาะว่าแบบทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยจะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เหมือนจะเป็นแคมเปญที่ดีในการทำให้ ทุกคนเองเนี่ยมี motivation ในการเชียร์มากขึ้น
ใช่ครับผม
พี่กิ๊ฟ
ค่ะก็สำหรับกิฟต์นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เป็นในรูปแบบนี้ เชื่อว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราเข้าสนามเราต้องเอาธงไปโบก ตอนนี้เราไปไหนมาไหนนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยโหลดแล้วเอา e-wallpaper ขึ้นมาตั้งเป็น wallpaper โทรศัพท์ เจอหน้ากันปุ๊บโชว์เลยฉันเชียร์ทีมนี้ฉันโหลดประเทศนี้อะไรเงี้ยและเชื่อมั่นว่าคนไทยอะค่ะ เปอร์เซ็นต์น่าจะโหลดไทยทั้งหมด เพราะฉะนั้นเข้าสนามแล้วชู e-wallpaper เพื่อให้รู้ว่าเราใจเดียวกันที่จะเชียร์ทีมชาติไทยค่ะ
พี่เอคะฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ฟังจากทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ขอเชิญชวนนะครับเรียกว่าคนไทยทุกคนเลยนะครับ จริงๆ ตลอดจนถึงชาวต่างชาติลูกค้าของ Shopee ทุกคนเลยนะครับ เข้าไปซื้อนะครับe-wallpaper นะครับกดเข้าไปในแอป Shopee นะครับมันจะมีแท็บอยู่นะครับที่เขียนว่า SEA Games นะครับที่เป็นโลโก้อยู่กดเข้าไปซื้อได้เลย อยากเรียกว่าจัดแคมเปญนี้เพื่อมาให้ทุกคนนะครับลุ้นเชียร์นักกีฬาไทย และลุ้นโชคของตัวเองไปด้วย อยากจะเห็นเรียกว่าเศรษฐีคนใหม่นะครับและอยากให้คนคนนั้นเป็นคนไทยด้วยเหมือนกัน ร่วมกันเข้าไปซื้อกันเยอะๆเลยครับ